Cut สวัสดีครับพี่น้องครับ ขณะนี้คุณอยู่กับผมที่นี่ ก็ได้คุณกุจองคำเราทำเพื่อ หน้านี้หน้าฝนนะครับแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะร้อนกว่าทุกๆหน้าเลย เออ ขออนุญาตเพื่อนๆนะครับวันนี้เนี่ยเรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ ไม่ได้เจอเจอกันมาพอสมควรนะฮะช่วงนี้เนี่ยเรียกว่า ต้องทำตัวสงบสงบนะฮะกบดานอย่างเดียวเลยนะฮะทำอะไรมากไม่ค่อยได้ วันนี้เนี่ย จะขออนุญาตเพื่อนๆมาทำการ เก็บไข่ คุ้ยไข่ นะฮะนี่ฮะ อ้าวไข่หายเลยนี่ นี่ฮะ นี่ครับเพื่อนๆนี่ไข่ครับเพื่อนๆไข่ไก่เนี่ยมีประโยชน์มากนะฮะเปลือกมันนะฮะนี่คือเปลือกไข่ไก่นะเพื่อนๆมีประโยชน์มากเลยนะฮะ แต่ว่าไข่ที่ผมพูดถึงวันนี้เนี่ย ไม่ใช่ไข่ไก่นะ เป็นไข่เจ้าไม้ตัวนี้นะฮะไม้ที่กำลังเป็นที่ฮิตฮอตนิยมกันอยู่แพร่หลายใน วงการมือเก่ามือใหม่นักสะสมนักเล่นทั้งหลายนะฮะมันก็คือเจ้าบอนกระดาษด่าง หรือที่เรียกกันว่า Alocasia Microrrhizos Variegated นะฮะดูฮะความด่างของเขาเนี่ย คือคุณจะต้องมีเอาไว้ครอบครองสักต้นสองต้นนะฮะถ้าเกิดบ้านไหนสวนไหนไม่มีบอนกระดาษด่างตัวนี้ แม้แต่ต้นเดียวเนี่ยมันจะคุยกับเขาลำบากนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องมีสักต้นสองต้นหนึ่งฮะหาต้นไม่ได้ก็หาไข่นะฮะหาไข่ไม่ได้ก็ ก็ไปหาต้นเล็กๆนะฮะทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ย ผมจะถือโอกาสนะพาทุกๆท่านเนี่ยมาดูการ เทไข่เฟ้นหาไข่แล้วก็ จับไข่ซึ่ง ก่อนหน้านี้ผมรื้อมากระถางหนึ่งแล้วแล้วมันก็เป็นอะไรที่ เอ่อได้ความรู้หลายอย่างเลยทีเดียวนะฮะในการรื้อไข่ ผมคือเวลาผมรื้อเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะเอาดินที่อยู่ก้น ที่ก้นกระถางเขาเนี่ยมาคลุกเคล้ากับดินปลูกอื่นๆนะเพื่อใช้ต่อคือเป็นการหมุนเวียนนะเพราะว่าดินที่อยู่ที่ก้นกระถางของเขาเนี่ยยังไม่ได้เสื่อมสภาพอะไรนะผมก็จะคลุกเคล้าไปกับดินปลูกตัวอื่นก็เอาขุยมะพร้าว เกล็บดิบแกลบดิบแกลบดำมาผสมร่วมกันแล้วก็คลุกเคล้ากันไปแล้วเอาไปปลูก ปรากฏว่าผ่านไปประมาณ สามสี่ อาทิตย์นะฮะ มันจะมีต้นบอนกระดาษไปขึ้น ที่ต้นไม้เหล่านั้นนะฮะ นั่นหมายความว่าอย่างไรครับนั่นหมายความว่ามันมีไข่เล็กๆน้อยๆที่เรามองไม่เห็นนะ หรือมันอาจจะเล็ดลอดไปตามง่ามนิ้วของเราก็ได้นะฮะ ไปคลุกเคล้าอยู่ในดิน ในดินปลูกนะฮะแล้วมันก็ไปโตอยู่ในกระถางที่เราเอาดินไปปลูกนะฮะโอ้ผมได้หลายต้นเลยนะฮะผมก็เลยไปหาไปคว้านหานะฮะต้นไหนที่มันอยู่ขอบกระถางมันก็ขึ้นได้สะดวกแต่ถ้าเกิดมันไข่ตัวเนี้ยมันไปตกอยู่ใต้ใต้ก้นกระถางเนี่ยมันก็คงขึ้นลำบากนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่ายังมีไข่อีกหลายฟองนะที่อยู่ที่ก้นกระถางและกำลังพยายามที่จะโชนชัยขึ้นมาเหนือกระถางนะซึ่งผมยังหาไม่เจอรออยู่นะ นะแล้ววันนี้เนี่ยเราจะทำแบบว่า ไม่ให้ไข่นะตกหล่นไปที่ไหนเลยนะโดยผมเนี่ยจะใช้ ผ้านะ จะใช้ กระสอบสีขาวนะปูแล้วก็เอาเข้ามาเทเลยนะก่อนอื่นมาดูใกล้ๆครับ นี่นะเรียกว่าด่างลงก้านเลยนะฮะใบที่จะคลี่ออกมา ใบต่อไปนั้นก็เห็นชัดแล้วว่าด่างแน่นอนนะ เนี่ยด่างกำลังดีกำลังสวยนะฮะไม่ด่างมากด่างโอโม่ด่างเยอะเกินไปบางทีก็น่าเป็นห่วงนะบางทีมันก็ไม่รอดนะสุดท้ายมันก็ค่อยๆเหี่ยวแล้วก็ยุบ หายไปเลยนะฮะแต่ด่างแบบเนี้ยผมถือว่าค่อนข้างเลี้ยงง่ายนะฮะไม่น่ากังวลมากนะเอาละเรามาทำการ ปูเสื่อแล้วก็เทกันเลยครับขออนุญาตใช้มือนะครับเราจะได้สัมผัสไข่ตรงๆนะฮะมันจะได้ชัดเจน รูดออกมา ก็มา แล้วก็มาแซะดูนะครับ ลองเฟ้นหาดูนะซึ่ง หาแบบนี้บางทีมันก็หายากนะครับเพราะว่า มันจะสีดำๆสีน้ำตาลคลุกเคล้าไปกับดินแล้วมันดูยากนะนี่ไม่ใช่นะอันนี้เป็น อ่าหินภูเขาไฟ ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะครับ อันนี้อะไรครับ อันนี้เปลือกถั่วลิสง <laughs> ไม่มีนะยังไม่เจอเลยนะครับ คือถ้าไม่มีไม่เจอก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้ซีเรียสนะฮะว่าจะต้องเจอ ตอนนั้นเท่านี้นะฮะ เจอสักเม็ดสองเม็ดก็รู้แล้วครั้งที่แล้วผมรื้อเนี่ยอีกต้นหนึ่งเนี่ยเจอสองเม็ดนะฮะ เจอสองฟองนะ ส่วนที่เหลือ เราคลำหาไม่เจอมันก็ไปเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อ้าวนี่เลย อ๋อโอ ชัยโย เจอแล้วหนึ่งฟอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอีกมีอีก เดี๋ยวเอามาใส่กัน เอาลงไว้ หนึ่งฟองครับนี่เจอแล้วหนึ่งฟองนะครับ นี่ฟองนี้ใสๆเลยครับ โอ้ โอ้โหนี่ฟองนี้เนี่ย ขาวๆใสๆแบบนี้เนี่ยแสดงว่า เผือกแน่นอนนะฮะหรือเปล่าเนี่ยนะโอเคได้สองฟองแล้ว อ๋อมันอยู่บริเวณนี้อ่า นี่นะ นี่นะครับเลี้ยงบอนแบบนี้มันก็สนุกตรงนี้แหละครับ ตรงที่เรามีเวลาว่างๆแล้วก็ได้คลำหาไข่แม่สนุกจริงๆนี่ดูครับคลำหาไปเรื่อยๆคือจะสังเกตว่าไข่มันก็จะอยู่ใกล้ๆกับรากของเขาอะถ้ารากเข้าไปไม่ถึงไข่ก็ไปไม่ได้นะฮะเพราะว่ารากเนี่ยมันจะอยู่ตรงปม นะปมราก เนี่ย ก็ค่อยแซะไปนะ อันนี้เป็นเศษไม้ อุ้ยเจอแล้ว โอ้อันนี้อยู่ข้างบนเลยครับ มือเสียหรือยังอ่ะโอเคนะฮะก็มีความแข็งอยู่ก็น่าจะใช้ได้ สามฟองละ มันต้องอยู่บริเวณโคนต้นนี่แหละครับ ขี่ไปเรื่อยๆ มันก็ไม่ใช่ว่าจะหากันได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับ เวลาหาจริงๆแล้วอาอาเจอแล้วนะครับ แต่ฟองนี้มันเล็กเหลือเกินมันจะไหวไหมอ่ะ หรือเอาไว้ก่อนดีไหม นี่ฮะ คือเราดูตาม เส้นตามรากแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีฟองไข่เสียทุกรากทุกเส้นทีเดียวนะ แต่ก็นั่นแหละเออโอใช่ไหม ไม่ใช่ขี้ดิน เนี่ยเนี่ยฟองนี่เห็นไหมฮะ อันนี้ใช่แน่นอนเลยแต่ว่าเล็กจังเลยอ่ะ เอาไหมอ่ะ เอาป่ะ หรือจะให้มันติดไปอย่างนั้น เอาพลิกตัว อู้ โอ้ โหได้สามฟองก็หรูแล้ว โอเค สามฟองนะครับเพื่อนๆ นะฟองนี้เอาไว้ดีอะผมว่าเอาไว้ก่อนดีกว่านะมันเล็กเกินไปครับ มันเล็กเกินไปมันเล็กเกินไป โอเค ทีนี้เราจะทำยังไงกับดินปลูกพวกนี้ เพื่อเป็นการกลั่นกรองว่า ถ้าเกิดว่ามันมีไข่ติดไปเราจะได้ไปหาได้ได้ง่ายนะเดี๋ยวเราก็อาจจะ เอาดินนี้นะฮะผสมกับดินใหม่รวมกันแล้วก็ปลูกเขาเหมือนเดิมนะ โอเคก็สรุปแล้วได้สามฟองเนาะ ก็ถือว่าเยอะแล้วครับ เดี๋ยวเราจะทำการผสมดินใหม่ลงไปกับดินนี้นะฮะแล้วก็ เข้าไปใส่ในกระถางใบเดิมนะครับ นี่นะครับเราก็ เคลียร์ได้ประมาณนี้นะครับไม่ได้เยอะมากนะเดี๋ยวสงสารแม่เขา เราดึงไข่มาได้ประมาณสามฟองนะครับ เดี๋ยวจะทำการปลูกกลับไปที่เดิมนะครับ ผมก็เอาเขามาปลูกในกระถางใบเดิมนะครับเพิ่มดินปลูกลงไปอีกนิดนึงนะฮะแล้วก็มี เพอร์ไลท์นะฮะเพอร์ไลท์แล้วก็ ดินภูเขาไฟนะหินภูเขาไฟก้อนใหญ่ๆ แล้วก็โรยด้วยดินปลูก อีกนิดนึงนะฮะ ที่สำคัญคือเราเอาดินเก่าเอามาสับให้ใส่ไว้ในนี้หมดเลยนะฮะเผื่อว่าเขา มีลูกติดไปก็จะได้กลับมางอกที่เดิมเป็นใบเก่า ตัดทิ้งเลยครับ อ่าหมดอายุละ ทิ้งไปนะฮะ ก็รดน้ำ ให้เขาหน่อยเยอะๆเลย รดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยละลายช้านิดหนึ่งครับไม่ต้องเยอะครับ อืม รดน้ำซ้ำอีกครั้งนะครับให้โชคเลย โอเค ทีนี้ไข่ที่เราได้มาสามฟองเนี่ยโหเยอะมากเลยนะฮะ อันนี้เนี่ยเราก็ ลองล้างดูที่ว่าไข่ล้างอะไรเป็นไงล้างให้สะอาดนิดนึง อ่าเราจะเพาะลงไปใน อ่า ขวด ที่บรรจุด้วยทรายสะอาดนะฮะทรายนี้เป็นทรายก่อสร้างนะที่ล้างแล้วนะฮะแล้วก็อยู่ในกระป๋องหรือในขวดนี่แหละ ก็เจาะรูนิดนึงนะครับให้น้ำมันระบายนะฮะ ตอนนี้เราเอาไข่สามฟองล้างน้ำนะครับ แล้วก็ค่อยวางลงไปนะครับ วางนอนก็ได้ครับอ่า วางไปแบบนี้นะ โอเคเสร็จแล้วก็ ใส่โรยทับนิดนึง แค่นี้แหละครับ ให้น้ำมันรั่วซึมนะ ผ่านไปถึงก้นเลยโอเค เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะ นะเสร็จแล้วเราก็เขียนชื่อ วันเวลาไว้หน่อยนะฮะนี่ไข่บอนสามชิ้นนะครับวันที่ที่สามสิบ แล้วเราก็เอาไปไว้ในห้องมืดๆนะฮะหรือใน แดดลำไรก็ได้นะฮะเป็นการอบไว้แล้วเราก็อย่ามาเฝ้าดูกันนะว่าผลออกมาเป็นอย่างไรนะ เยอะเลยทีเดียวนะสามฟองนะฮะสรุปว่าการที่จะได้ไข่เนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายๆนะฮะอย่างน้อยที่สุดต้นแม่เนี่ยต้องมีอายุพอสมควรนะมันก็สนุกดีนะฮะมันคือได้ลุ้น ลุ้นว่าเราจะเจอไข่ไหมนะอันดับหนึ่งลุ้นครั้งที่ต่อไปก็คือ ลุ้นครั้งต่อไปก็คือลุ้นว่าสามฟองที่เราได้ไปเนี่ยเราอบแล้วมันจะงอกหรือเปล่าเนี่ย ตั้งสามฟอง ก่อนจากกันนะครับจะพาทุกๆท่านมาดู ไข่ ชุดก่อนนะที่มันมากับดินปลูกแล้วก็มันมา งอกอยู่ในกระถางที่เราเอาดินมาปลูกนะอันนี้ผมปลูก เสน่ห์จันทร์เอาไว้นะฮะแล้วก็จะมีบอน ไข่บอนที่ติดมาซึ่งเรามองไม่เห็นนะฮะนี่ฮะ ก็จะมางอกอยู่ที่กระถางไม้ตัวอื่นนะเห็นไหม แล้วก็มีความด่างเห็นไหมครับอันนี้ใช่เลยครับคือไข่ที่ติดมานะครับ นะสวยเลยเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะช้อนขึ้นมาแล้วก็เอาไปปลูกในกระถางใหม่นะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแย่งพื้นที่กัน อันนี้ก็ใช่นะอันนี้ก็โผล่ขึ้นมา เดี๋ยวเราค่อยมาช้อนออกนะ ที่แล้วที่ผมได้มาเนี่ยก็เรียกว่า เขียว ค่อนข้างเยอะแบบนี้ก็มีนะ หรือจะเขียว ขาวนิดหน่อยก็มีนะฮะหรือจะแบบกำลังสวยอย่างนี้ถือว่าสวยนะตัวนี้สวยเลย